ครับพี่น้องพบๆกันกับบรรยากาศตอนค่ำยามแลงครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาควายออกเลาะเล็มหญ้ามา กะ เวลาค่ำคอยแล้วก่อนสิเข้าลักเข้าแลงนะครับ พี่น้อง กะเอาลงนอนน้ำแมบน้ำนะครับ คลายความร้อนนะครับ พื้นที่เฮาก็มีน้ำ เต็มทั้งเบิดเลยพี่น้อง พอได้แมบได้นอนมุมปีครับพี่น้อง เบิ่งครับ บรรยากาศตอน แลงๆมุดน้ำแข่งกันนะครับ สมัยตะกี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเอาควายเข้าคอกไล่มาฮอดห้วยก็ลง ลงเล่นน้ำนำควายนะครับ ขี่หลังควาย หกควาย ควายก็ลงน้ำ แมบน้ำนี่ละคือภาพบรรยากาศตอนเป็นเด็กน้อย นะครับ พี่น้องตอนเป็นเด็กน้อย นี่ คือ เลี้ยงควายไล่ควายมาฮอด หนองฮอดห้วยเพิ่นก็สิฮู้จักเองนะครับ ว่าเคยนอนหม้องใดลงหม้องใดก็สิลง หม้องนั้นลงกินน้ำก่อนสิเข้าบ้านนะครับ พี่น้องมาฮอดบ้านก็ผูกไว้นำใต้ตารางเรือนนั่นโอ้ย ขี้ก็จนฮอดท้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสี เสาเรือนยามใดก็เรือนโยกเรือนกวยไปนะครับ พี่น้องภาพบรรยากาศแบบนั้นก็ แถวบ้านเฮาก็บ่มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิ อืมเอาเข้าในบ้านบ่ได้ดอกเหม็นอืมคนก็ร้องเรียน นะครับ แต่ว่าแต่กี้น่ะมันมีคู่หลังคู่เรือน ได้กินโคลนสาบควายนี่ทุกมื้อมันก็เลยเป็นชินมันบ่เหม็นนะครับ ทุกมื้อนี้มันเหม็นแล้วนะครับ พี่น้อง ทุกมื้อนี้มันเหม็นแล้ว อืมก็บ่ว่ากันนะครับ ตามยุคตามสมัยนะครับ ใจตู้ เห็นแตะข้อ เล่นน้ำนะครับเบิ่ง พุ่นทองเอกก็หา เล็มหญ้า <laughs> พุ่น เล็มหญ้านำข้างพุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะครับภาพบรรยากาศความสุขเล็กๆน้อยๆสำหรับวิถีบ้านๆอีสานบ้านเฮาสำหรับวิถีของคนเลี้ยงควาย เนาะพี่น้องเนาะอ่าส่งภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้แล้วก็ส่งภาพบรรยากาศ อืมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับว่า วิถีบ้านๆอีสานบ้านเฮาในยุคสมัยนี้เป็นแบบใดนะครับ พี่น้องเป็นแบบใด ไอ้ควายก็กำลังแมบน้ำ ก่อนสิเอาเขาลักเขาแรงเขาคอก เขากินเฟืองต่อในคอกอีกนะครับ พี่น้อง กันนี่ละเล็มหญ้ามาแล้วก็ลงแมบน้ำนอนน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ่ง ภาพบรรยากาศควายมุดน้ำ นะครับควายมุดน้ำ ภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้อง ได้รับชมหวนคิดถึงความหลังครั้งเก่า สมัยตะกี้เนาะพี่น้องผู้ใดหลายคนครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ผมเชื่อแน่ว่าต้องเคยผ่านวิถีชีวิตแบบนี้มานะครับ โดยเฉพาะ แถวอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็อาจสิ เคย อ่า พบพ้อ แล้วก็อยู่กับวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับ เฮาก็เข้าไปเฮ็ดงาน อ่า ในโรงงานอุตสาหกรรมในเมืองหลวงแหน่นะครับ เพื่อดิ้นรนเพื่อครอบครัวนะครับพี่น้อง ก็บ่ว่ากันนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู้ต่อนะครับ ผมก็มีหน้าที่ แล้วก็ส่งมอบบรรยากาศวิถีบ้านๆอีสานบ้านเฮาให้พี่ให้น้องได้รับชม สู่มื้อนะครับ สู่มื้อ คันบ่ติดภารกิจหยังผมก็สิ เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งซุมื้อนะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆวิถีบ้านๆอืมบ่ได้หวือหวาบ่ได้ อันนี้คือช่องอื่นนะครับ ถ่ายคลิปแล้วก็ลงเลยบ่มีการตัดต่อบ่มีการ ใส่เอฟฟงเอฟเฟกต์หยังนะครับ คือ ร่อนๆเลยพี่น้อง ร่อนๆเลย คือภาพจริง บ่มีภาพเอฟเฟกต์บ่มีภาพตัดต่อเป็นภาพที่อ่า ถ่ายแล้วก็ลงเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่สนใจแวะเข้ามารับชมนะครับก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับ พี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้อ่าผมก็ขอตัวเอาควายเข้าคอกก่อนนะครับ พี่น้องเอาควายเข้าคอกก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็สี่หกโมงแลงแล้วนะครับ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทยก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องแล้วก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ ไปเฮาไป คืนคืนเข้าคอกเฮา ไป ไปไป ไป ตามตูดกันไปเลย